อันนาอันนาเป่ายิ้งฉุบใครชนะ
อ่ะปล่อยยิงฉุบมาชนกัน ปุ้ง อันนาอยากกินเปล่า
อลิสอันนาทีวี
เย่ ชามที่หนึ่งมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ชามที่หนึ่งอ่า ใครจะเป็นคนเลือก
อ่ะหนูเลือกชามนี้ค่ะ
โอเค อ่า
หนูเลือกชามนี้ค่ะ
โอเค พอชามนี้นะครับ ดูครับว่าเป็นอะไร พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม เอ้
อันนาอันนาเป่านะได้อันนี้ใครแพ้ได้อันนี้
โอเค เป่า ยิงฉุบเอา
ชุบ
เอายิงฉุบ
ยิงชุบมายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ อ่า
ชนะ
โอเค
อันนี้ให้ป๊าป๊า
เอ่ออันนากินด้วยไหม
ไม่
เอาเอาไหน
ให้ป๊าป๊ากินก็ได้
โอเค งั้นรอรอบต่อไป
อืม
อ่า เชิญค่ะ
ป๊าป๊ากินอันนี้ก็ได้นะป๊าป๊าอยาก
ลุย อ่า มาชนกัน อันนาอยากกินเปล่า เห็นไหม อืม
แค่ไหนแค่นั้น
ลองไปถามอันนาสิ
นะคุณไหมอ่ะ
อันนา นาเปล่า ไหนว่ามันนากินมาแล้วไง
ที่เรากัดตรงนี้ก็ยังไม่กัด
สามสองหนึ่ง โอ้ เอาไหม ป๊าป๊าได้มะม่วง
หนูได้อันนี้
เอาเปล่า จะเอาหรือแลกกัน ถ้าแลกกันก็เป่ายิงฉุบโอเคงั้นลุยเลย
จะเอาอันนี้แหละ เย้
มะม่วงครับโอ้โหน่ากินมากหน้ามะม่วงซะด้วย อืม อืมอืม อร่อยมาก อืม
เมลอนค่ะ
อืม เมลอนกับมะม่วง มาสู้กัน อย่า อืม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  อืมกินไม่ได้ครับซองนะเด็กๆเพื่อนๆกินซองไม่ได้นะ
เคยคุณแป๊บเดียวหมดแล้วอะ
อืมลองชิมไหม อืม ขยับมาใกล้ๆหน่อยคน จะมองเห็น อืมเพื่อนๆจะมองเห็น อร่อยครับเส้น อร่อยไหม
เปลี่ยนใจอ่ะอยากหมุนจานอ่ะ
หืม หมุนจาน
โอเค โอเคเพลงหยุด
อ้าวบอได้เหมือนเดิม
เพลงหยุด
หมุนมาได้เหมือนเดิม อืม หมดแล้ว อืม
โอ้โห
อืม ให้นาชิมไหม
อีกสามสิบวิหนูชนะ
อ่าเป่ายิง ชุบ
ชบ
โหใครชนะ
หนูมีอันนี้ด้วย
อ๋อทำไมมีหลายอันจัง
ชนะ
ใครกินอันไหน ฮะ
อันนี้ค่ะ
วาวนี่อ๋อ นั่งลงอ่ะนั่งลงพร้อม ดูสิ อืมอืม อืม อืมเบี้ยวไปเนี่ย
ใครหมดทีหลังชนะ
อืม
อยากลองชิมนิดนึงอ่ะ
อืมอร่อยมากมะม่วง ขอลองชิมหน่อยนะ อ๋ออะไร อืมอร่อยมากวะ อืม อืมอืม มีมะม่วง ข้างในนี้เหมือนมี เหมือนมีมะม่วงจริงๆอยู่ตรงนี้เป็นครีมมะม่วงหรือเปล่า เนี่ยมีน้ำเหมือนมะม่วงอร่อยครับกินไปสองอันแล้วครับมะม่วงอืม เป่ายิ้งฉุบแพ้ได้มะม่วงสองรอบแล้วอาทิตย์ได้ เอานี่สองรอบแล้ว อืม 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 ชิมไหม ขอชิมหน่อยได้ไหม อืม เนี่ย อืมอืม อืมหมดแล้ว อืม
คงจะดีอ่ะ ทำได้นะคะ
สวัสดีจ้า อลิสปิดกล้องได้แล้วลูกเก็บกล้องแล้วกินให้หมดได้แล้วบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ